อ่าวอะไรตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกอ่าว
อ่าวมะนาว
มะนาวเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่อ่าวมะนาวตรงนู้นไปนู้น
แล้วตรงนี้
ไอ้นี่เขาเรียก
แต่ภูเขาลูกนู้นตามองไล่แน่นอน
นี่ มันก็เรียกนั่นแหละ
ใช่ไหม แล้วก็ไอ้นู้นก็
เอาช่องกระจก
ไอ้นู้นเขาช่องกระจก
วัดที่การาม
ไอ้นู้นสามอย่างนู้นสามเกาะนู้นคืออะไร
อะไร
เกาะนู้นอ่ะ
ก็มันมีหลายเกาะอ่ะอันนี้กองบินนะ
ใช่แต่เขาเรียกเกาะทั้งหมดเกาะอะไรอ่ะ มัน สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่อ่าวมะนาวนะครับอ่าวมะนาว นะครับอ่าวมะนาว ก็ถามชาวบ้านแล้วเขาก็บอกไม่ถูกนะครับว่า สามเกาะที่เราเห็นข้างหน้ามันคือเกาะอะไรแต่ที่รู้ๆว่ามันจะเป็นกองบินนะครับตรงนั้นจะเป็นกองบิน ของจังหวัดประจวบมันจะมีสนามบินอยู่ด้วยนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วที่เราเห็น ยาวๆแดงๆนั่นคือสะพาน นะครับสะพานคล้ายๆเป็นสะพานท่าเทียบเรือนะครับ แล้วก็นี่เรือประมงลำเล็กๆนะครับที่กำลังจะออกหาปลานะครับช่วงนี้คลื่นลมมันจัดนะครับ คลื่นลมจัดก็ไม่ได้หา นู่นคือภูเขาตามองไล่นะครับที่เราเห็นกันอยู่นะครับ นี่คือ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ช่วงนี้อากาศลมเย็นสบายนะครับใครที่มาเที่ยวมาอะไรก็เชิญได้นะครับเชิญได้นะครับ เข้ามาในตัวเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ท่านก็จะเห็น ชายหาดสวยงามนะครับ น้ำทะเลเขียวนะครับคลื่นลมพัด เต็มที่นะครับ ครับและมีเรือประมงตัวหาปูหาปลาหากุ้งหาหอยนะครับ แล้วก็นี่เรือ คล้ายๆเรือคายักแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับเป็นเรือลำเล็กๆนะครับ ที่เขา ออกไปหากิน ในท้องทะเลไม่ไกลจากฝั่งเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับ เราก็เห็น หาดทรายก็สวยนะครับหาดทรายละเอียดมากนะครับ น้ำทะเลก็ คลื่นลมดีนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ภูเขาตามองไล่นะครับ ตามองไล่นี่เคยมีนิทานปรำปราบ้านเรานะครับคุย ได้ สมัยที่เรียนหนังสือตอนเด็กๆนะครับก็มีการ เล่าให้ฟังเรื่องตามองไล่นะครับแต่ผมเองก็ไม่อาจจะเล่าได้เนื่องจากเราจำไม่ได้แล้ว คีรีขันธ์นะครับ แต่วันนี้ได้กลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของทางภาคใต้เรานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ